สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขเด็ดลาล่าธัญญา ลาล่าธัญญา ร่วมงานบวงสรวงคำชะโนด เผยเลขปิงปอง สาม ตัว วันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกห้า มีรายงานว่ามีการถวายเครื่องสักการะ เครื่องบวงสรวง แด่องค์พญานาคราช รวมถึงการขอขมากรรม ต่อด้วยทางนักร้องสาวธัญญาอาสยาม ได้ร้องเพลงถวายเป็นเพลงแนวอีสาน ส่วนทางด้านลาล่าอาสยาม ได้มีการรำบวงสรวง ถวายส่งปู่ย่านาคราช เข้าจำศีล ซึ่งรำได้สวยงดงามมากๆกว่าทุกครั้ง โดยเจ้าตัวยังเปิดเผยอีกว่าทางทีมงานเปิดเพลงผิดทำให้เธอต้องเปลี่ยนท่ารำใหม่ ซึ่งไม่ค่อยได้รำและไม่ได้ซ้อมมา แต่ก็รำจนจบเพลง ความยาวเกือบ สิบห้า นาที และเธอมีความเชื่อว่าเธอไม่ได้รำเอง แต่ปาฏิหาริย์บางอย่างทำให้ผ่านไปได้ด้วยดี จนมาถึงเวลาการเสี่ยงทายจับลูกปิงปองของลาล่าธัญญาและปั้นเมฆ โดยลาล่าจับได้เลขเก้า ธัญญาจับได้เลขศูนย์ ส่วนปั้นเมฆจับได้เลขหก เท่ากับเลข เก้าศูนย์หก ต้องบอกว่าลุ้นกันหนักมาก เพราะรอบที่แล้วในงานบวงสรวง เลขทะเบียนท้ายรถของลาล่าคือ หกหนึ่ง ก็ออกเต็มๆ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ